ขานีนมีบอ์มันเป็นเรื่องของโลกมันเลยขีดกันไว้แม้เขาถึงชานแม้เขาถึงมักได้เนากเน็เรียกมานมีวอ์มีหาจางกาไม่ฉันทะความพร้อยใจยงินดีติดใจเพลิดเพลิน สนุกสนานมวนสื่ออยู่กับกาบนี่มันยังเป็นเหตุกีดกันในเข้าวที่ชาแลเขาวึงมัดแท้รีจริงมันเป็นชื่อต่างหากแบบที่ว่านิวรณิวรนเป็นถ้ทจริงมันในตัวของเราทุกคนมีทั้งนั้น น,น,นี่ว่ากามาฉันท์านิบดพยับบาทจองอาฆาตจองล้างจองฆ่าซึ่งกันและกันถ้าเมื่อมีกาไม่ฉันแล้วผู้ใดที่มีพูดทัด้งเรื่องการปฏิบัติจงพูดทั้งเรื่องพยาบาทในที่อื่นพนยาบบาทในตัวเอง ทำให้เสื่อมเสียยาพิคนทำให้เสื่อมเสียกำลังวังช้าเรียวแรงหน,น,น่วยเดือนตนทำให้เสื่อมเสียเกิดคุณคนอื่นคืออยากจะให้ได้ตามความสาธารของตนความสุขของตนซึ่งตนเขาใจว่วสุข นาน,นเรื่องเบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียน,ยนในใจตั้งสติใจเบียเดเบียนแล้วมีกามไม่ฉันนดนะครับเบียดเบียนคนอื่นกามมันต้องส่งออกนอกให้งอกนอกถ้ามีกามเกิดขึ้นแล้วมันก็ส่งออกไปทีนามิาตะลองส่งเข้าห้องนอนไม่ได้ ง่วงอะไรหรอกความซึมเซาในเหตุนั้นคิดซึมคิดเตอร์ในเรื่องนั้นมันเลยเรียกว่าทินไม่ิทะปุทธจจกคือใจเต้นซ่านเต้มที่จนคงคิดไม่อยู่มีจิตวิช,ชาหลังเลยสงสัย มาอย่างไรนออชีวิตร่างกายของเราเป็นไปดหวยเหมือนเพลินไฟนอ,สองสมปราถนาหรือไหมสองสปราถนาอิตติจจารถอยหน้าถอยหลังอัน,นิเรียวนวนิวรหาจะนิวรหานั้นอิตติเจ้าก็ไป็นติถายเดียว ยังไงเราก็รู้เรื่องรวยเวละมใหวนันหาจิตสงบแบบที่เข้าถึงฌานสมาธิพักผ่อนด้วยความสุขสบายกล้าจ,จะจากอานิอัณาเรียกว่าเข้าพักผ่อนจิต อยู่ในโลกอันนี้ไม่มีการพักพอ่อนก็เลยเดือดร้อนุน่นวาดเป็นทุกข์ใจพอเมื่อเข้าถึงสมาธิละนมยวอนแล้วเข้าถึงสมาธิเข้าถึงทางกระตางเดะเข้าถึงวัฏฏิกระตามเถอะแืพักพ่อนเมื่อได้ความสุข ในชีวิตที่อยู่ในโลกอันนี้เรียกว่ากามาโลกคือมันเพลินลอยอยู่พออยู่ในโลกอน,นี้ยินดีงิเมานนี้ตั้งแต่เกิดมาแล้วเกิดกเกิดในกามาโลกเรียกว่าอยู่ในกามมาภูมิถือวาวยวะเราทั้งมด เป็นบอกเกิดแห่งการมรศิเริจึงเป็นเหตุเข้ามมองจิตใจพึ่งสร้างอยู่ตลอดเวลาหาความสงบไม่ได้จึงเกว่ากามาโปหะร้รอยคออย่าตรงเนี้ยในสวาวกิพกิชาติอย่าตั้งคันเมื่อเรา ละกามฉันทะเป็นต้นนลยโยนหา่างเข้าไปสงบเป็นชานก็ดีเป็นธนทิกด็ดีพักผ่อนชั่วครู่หนึ่งขณะหนึ่งกรตามเม่ว่าได้รับความสุขความสบายดีกว่ามีอยายุตั้งเเกปีสิบปียี่สิบสามสิบปีอะไรต่าง มันจะเกิดถึงวันตายไม่มีการพักผ่อนเลยแ้งตน้นลรกรักสายสาขงตนในไดตัวงตนไม่เป็นตนของตัวบุ่นวาอยู่ตลอดการเมดาทุกชิ้นทุกส่วนตัวของเราตาหูจหมูกมือกาย เป็นภัยอันตรายแก่สมาธิเป็นภัยอันตรายแกจิตใจที่เห็นน่ามีความสุขสบายเพราะเหตุเพื่อไม่เข้าใจตารเป็นจริงมหลงตาเป็นจริงมีตาก็ะสายทรงสายไปดูรูกวัตถุภายนอก พระพัดพระถุทั้งปวงเมื่อลูกผูหลูกคนเมื่อต้นไม้พวกเขาไม่ว่าสิ่งสดสวยงดงามอะไรก็ตามที่เห็นโดยตาเป็นลูกเห็นโดยตาแล้วนำมาผลึกนำมาบำลุงบำเลอนำมาให ใจน,นี่เนี่ยให้ส่งไปตามม่ให้ที่คงที่แบบเินยนดีในกลามคุณหางนีหูไม่ยินเสียงอะไรต่างเสียงพระอะไรพราะ,ะเสียงพระผมบํารุงบําเ,เ,เลยเสียงไพระก็มาเดือดร้อนหุ่นวาย ไม่อยากได้ยินมันก็หากได้ยินนี่นั้นเมื่อฟังก็ได้ยินเิิดถ้าเกิดลำคาญมม่เกิดรุนหวายนี่หูชัวเป็นภัยแก่จิตใจมีโมูกถูกกลิ่นเน้นกลิ่นหอมถ้าพัดทุกอย่างโมูกปิดไม่ได้ ปิดไปไก็ไม่มีลมหายใจตายขนาดที่ตาและหูยังพอปิดไปบ้างส่วนจมูกปิดไม่ได้เลยนักเขเขาก็เรื่องจมูกสูบออกสูบเข้าอยู่อย่างนั้นทั้งมินและหอมหอยใจและหอยใจถ้าก็ใส่ายเวิ้ไวายจะกินเท่างหรเท่านั้น เป็นภัยอันตรายแก่จิตใจอย่างยิ่งลีน้นเป็นบางข้างบางขาวเมื่อเรารับอาหารรับผ่านอาหารในรสชาติแต่ละ่างซึ่งาษากกเผรดเค็มหวานเปรี้ยวดนแยนี้ลึงนกควรมาให้จิตใจอยู่นิ่งหนะึ สัมผัสทางกายเวียนร้อนอ่อนแสงมัน,นแล้วพัดทุกอย่างถูกอยู่ทุกเมือ่อแต่หากว่าถูกก็เหมือนก็ไม่ถูกเพราะไม่ค่อยจะรู้สึกตัวไม่ค่อยจะใส่ยังมีเวลาเว้นว่างบาง้างอาวุวะทั้งหลายเหล่านี้เป็นบ่อกเกิดของ ดเล็กจะกล้าไม่หนีจากรูปเสียงกลิ่นรสตัวพระนี้ไม่หนีจากกลามคุณหักไม่หนีไม่หนีจากนิวรหักกล้ามคุณหักเท่านี้จากนิวรหากล้ามคุณนั่นแหละเป็นตัวนิวรถ้าพระเจ้าท่านก็ชม ผู้ที่อยู่ในกามกิเรศก็ชมไม่เสจติทั้งหมดยินดีกับรูปถ้าหากว่าคนไม่มีความพอใจยินดีกับรูปก็ไม่ทำบุญสุนทานไม่สร้างพุทธสงเพราะอยากได้รูปส,สวยๆเจะได้รูปง,งามๆตัวของเราเป็น้ัวน้ำมา สวยสงกงามเป็นที่น่าจเจริญเพลินใจนั่นแหะเป็นเหตุล่อให้สร้างโืนสร้างึุทโธอยากฟังเสียงเพราะเพราะ mm hmm. ก็ทำบนสนทานกาธนาเสียงเพราะพาะให้ทานเสียงวามลำาับเพลงเลยต่างๆ ดูเพื่อทราวเพื่อการต่างๆจงเครื่องบำรงองม,องมองเลยเพื่อจะได้เสี่ยงชนน,น,นนั้นในอนาคตข้างหน้าจึงต้องบำรุงนั้นๆธรรมนั้นทรรมบุญนั้นกิน,นอยากได้ของหอมในเชา้าสุภาพธรรมประสงฆ์ก็อยากได้กินของหอมนั้น บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการอันนั้นกิ่นหอมหอมอันั้นรสก็ต้องการรสอร่อยอยากจะให้รสอร่อยทำเป็นเหมือนทางเขาอยากจะให้เป็นอย่างนั้นก็ได้นีถึงตอบแทนอันนั้นโสดพระสัมภาษณ์เถิดกล้อนมืดนวนเราฉันนั่นเหมือนกัน นี่ที่จะทำบนสื้นฐานที่่ะสร้างกองการกุศลทั้งหลายที่ว่ามานั้นก็เพราะเทศทษฐกิจศาสนาก็ถือเจเจ้าทั้งหมดชมเชยคนทำบุญเช่นนั้นดีกว่าทำบาปทำบาปให้เป็นประโยชน์แก่ตนวในคนอื่น ถ้าเป็นประโยชน์แก่ตนเครื่องเบียดเบียนตนทำเป็นชั่วให้แล้วก็จะได้รับความชัว่วนั้นตอบแทนเีงเดียวกับบุญแล้วก็บรดเดียน,นคนอื่นด้นวย,ยทำคนอื่นให้เสียด้วยทำคนอร่นให้เสียหายท่านชมเชยสนอเสิรนฟตุ้ผู้ ลูกสวยโลูกงามกินหอมเลือกพักการต่างๆนี่หนามใจงเงินชมเชยแค่นเน,นิ่นมีครอบครัวหรือบ้านเรือนสร้างคารวะากะกอด้วยคุณงามความดีรองร้องสามัคคีเป็น,น้นัหนึ่งเสืเดียวนี่ให้อิสระเสรีภาพ แกกันและกันน,นั่นตอนนี้เป็นต้นท่านก็นชมเชยสนิทท่านนั่งสอนอีกครับอยู่ของคารวะมีบทุทพจนยาสามีต้องสองสองสามขีดซึ่งกันและกันไม่รับความสุขเพราะโลกอันนี้ ทั้เดือดเบียดซึ่งกันและกันเนั้นปราทุจากความเบียดเบียนเพิ่มีเมตตาตาหนีสองสองสามัคคีซึ่งขั้นเดียกัน,กนมันเป็นเหตุนำมาสรุปสุดชั่วขณะที่อยู่ในโลกอันนี้โลกอันนี้นล้มันมีที่ไหนจะไม่ทะเลาะก,กันลักแสนลัก ห้องแหนแสนแสนห้องแหันมะต้องมีทะเลาะกันเดู่ยวร่ำไปไม่ต้องมีวิวาทุ่งเถียนร่ำไปเพราะใจนั้นมันไม่เป็นสุขใจนั้นมันมีกิเลสอยู่ใจนะเมื่อมีกิเลสต่างคนต่างมีเอะกับนำหันเข้าใส่กันทันที คนรอบๆเกิดมาจากอันนี้เกิดจากกิเลสรวมครวมแล้วว่าตางไม่กิเลสตัวเดียวเท่านั้นเป็นเหตุให้ชะลอยว่าอยัาก็ดีดังนั้นเพื่อใจว่าเมื่อมีครับมีอยู่ในภาวะจึงต้องอดลมทนสู้ด้วยความเพียพรพยายามอดทน เมื่ออดทนได้ไม่มีการทะเลาะเบาแรงและไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันในการหรือว่าทุ่มเสียงซึ่งกันในการท่านชมว่ามีความสุขเรื่องทมทั้งหลายมีทั้งหยาบและละเอียดอันเดียวเดเนี่ยหยาบก,กันเดียวเน่อยละเอียดการเดียวเน่ย คือกามคุณห้าเนี่ยแหละยากปรดีลยวถ้าอยากจะคือกามคุณห้านั่ยเหล่ยงดเว้นจากนิวรห้านั่นเนะี่ยคือการไม่กามคุณหานี่นยากจะคือนิวนรห้าข้อเนีลยถ้าอยากจะคือละนิวรห้าจะถึงมรรคถึงผลถึงฌานเสมาที่เราไดก็ตรงนั้น แค่ที่จริงแล้วท่านพูดทั้งเรื่องฌานวยนหา็นเรื่องขีดกันของฌาพูดทั้งเรื่องสมาธิมีการขีดกัรอับาโตตุบาชิกาสมัยก่อนเป็นคารวา,าไกเลมากเล้คน ถ้ไาไม่เลยห่างโสดาสิตาคานาคาอยู่มีครอบครัวอยู่ทั้งนั้นผู้บวชในประเทาศาสนาซ้ำอีกไม่ทำให้ถึงมากไม่ทำให้ทึ่งคนถ้าถ้ายังเป็นอย่างนั้นเพราะสมาธิ เรียกว่าต่อสูงชานเรียกว่าหลบเข้าไปพักผ่อนหลบไม่ได้ที่ไม่ต่อสูงจะหลบไม่ได้ที่สงบนิ่งเข้าไปดูหนึ่งมันจะสงบไม่ได้เพราะไอ้เพราะมีวันหาก็ควสชวนสมาธินั่นไม่เป็นยาง จะต้องต่อสู้ฝากมันทุกด้านทุกทางจนกระทั่งกิดตายหมดตายหมดแตกหักลงหมดจนไม่มีอะไรเหลือหรอก็เข้าสมาธิได้จริงๆมันแตกกันตรงนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็น นี้จากโลกไปจะต้องต่อสู้โลกนี้จะโลกต้องต่อสู้ถ้าต่อสู้ไม่ได้ก็ยอมแพร้ราคงอยู่ในโลกนี้แง่งนี้ใช่ไหมชานรับสมาธิมันแตกกันตรงนี้ เอาละชาแนลสมาธิก็ไม่ต้องเราไม่ต้องพูดเึื่อพูดเพสิ่งใดที่มันมาคัดขวางจะต้องถากถางจะต้องฟาดฟันท่านรี้เเรียกว่านิวรณ์นี้เพื่อจิดกันมันต้องถากถางต้องจิดกันนิวรณ์นี้ไม่ลบดมทัดทางขวางทาง เราเว้นไปทั้งอื่นเสียมันก็ขวางนันลำไปแค่มาก็ต้องเอว้นขวางอย่างนั้นลำไปเราถางเสียเราฟนันออกเสียรือออกเสียถ้ามันเตียนเสียแล้วก็เดินในห่อง ส่วนปัญญาคือสมาธินี้ก็ต้องชนะเหมือนกันเอาละอธิบายั้งนี้ละท่าที่สมาธิแปลว่าทำความสงบสงบมีสองอย่าง เมื่อสงบนิ่งแน่วเข้าไปโดยใช้สัมบริกรรมกำหนดให้อยู่กับคำบริกรรมจะพุโทโธพุโทโธแล้วนาปาปตจิต่างๆให้อยู่ในที่นั้นจิตใจแนว่วแน่อยู่ในอนอารมณ์มันเดียว ในพุทโธนั่นแหะหรือในอนาฟาสตินะ่หแนว่แนวงน่นั่นเดียวทีก็จะรั่วบูป้าเข้าไปจนหายจากพุทโธหรือหายจากอนาฟาสติเงียบไปบางทีอาจจะไม่รู้ตัวบางทีก็รู้ตัวอยู่ ว่ามันเนี่ยมันว่ามันสงบเย็นพอใจยินดีกับความสุขอันนั้นอันนั้นอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าฌานอีกอย่างหนึ่งทั้างสติกำหนดจิตคิดฝุ่นนึกนี่แหละ จะภาวนาพุโทโธหรือว่าอนาปาสติก็ได้ในภาวนาพุโทโธอนาปาสติทั้งจิตทั้งสติกำหนดจิตเห็นอาการของจิตมันคิดนึกสงสยัยในไปในทางใดก็รู้จนกระทั่งรู้เท่ารู้ตัว,ตวทุกขณะ รู้ก่อนมันเกิดไม่ใช่รู้แต่มันมันเกิดอะไรก็คือรู้รู้ไม่ใช่จิตอารมณ์อะไรมันจะไปผูกพันอารมณ์อะไรคนเรามันมีอารมณ์ร้อยแปดสัมปกะจิตจะไม่นิ่งหรอการพัดแต่มันจะเกิดเกิดในที่นั่นน่ะนิดหน่อยๆมันเกิดสมในที่นั้น รู้เท่ารู้เรื่องอยู่อย่างนี้บางทีคิดคดเหตุนั้นเกิดขึ้นมาคิดค้นไปจนสุดสายมันคิดอย่างนัมันส่งไปในเฉียงไม่ต้องน็บพุทโธไม่ต้องภาวนาพุทโธก็ได้ไม้อนาบาลตีไม่ต้องเพิ่งเจนายก็ได้ เสียงว่าเกิดจากอะไรมันมีประโยชน์อะไรและมันเป็นภัยเป็นโทษยังไงมันให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างมันเสียงนะจะนาจนกระทั่งเห็นเสียงนั้นถามเป็นจริงคือมันเกิดจาก วัตถุดบเกธาทั้งสี่ชิ่งเลยชิ่งหนึ่งหรือพร้อมทั้งสี่อย่างเกิดขึ้นมาจึงเป็นเสียงเราไปยึดเอาเสียงนะั้นให้เป็นอารมณ์มนเลยเป็นอารมณ์ของเราพิจารณาจนกระทั่งมันถอนจากนั้นจ้ มันไปยึดไม่ไปยึดผู้ไปยึดก็ไม่ไม่เป็นของจริงเสียงก็ไม่เป็นของจริงเป็นสักวแต่ว่าเสียงผู้ไปยึดแต่ตัวจิตนั้นปล่อยวางเรไปได้มีเรียกว่าสมาธิมันมีปัญญาและพร้อมกันฮัดอย่างนี้เรียกว่าหัดสมาธิ สมาธินี่กันถ้าหากว่าอิดแกมมนแน่วแน่วเกิดความรู้ขึ้นมาทั้งสองอย่างนี้ให้เป็นไปด้วยกันมันหากเป็นเองมันจะรวมก็เป็นช้านมกับเป็นเองมันเกิดความรู้สึกขึ้นมาเกิดอุบายสัญญาแลาาื่ต่างตามรู้ตาเห็นเสียงต่างมันหากเป็นของมันเอง ขอแต่ว่าเราพูดพิจารณะเราพูดทำอย่าท้อทอดทำไปมันจเกิดออกแต่หากจะรู้โดยตนเองว่าอะไรเป็นอะไรเกิดขึ้นจากอะไรต่ออะไรหากรู้โดยตนเองชานก็มีประโยชน์มันออกจากชานมาแล้วมันว่างเปล่า แต่ว่างเปล่าความคิดชุดของใจมันใส่ราดด้วยส่วนตะมักระเหมอนกับน้ำน้ำถ้ามันใสใสแล้วถ้าไม่นิ่งมันก็ไม่มีเงาน้ำใสแล้วนิ่งมันจึงไม่ค่อยมีเงาถ้ามันก็เคลื่องอยู่แต่ไม่เกิดเงาชานกับชนะเหมือนกันเกิดเงาคือสัญญา ลองเห็นสรารพัดทุกอย่างเมื่อออกจากสมาธิเมื่อออกจากฌานแล้วสมาธินี้เห็นไปด้วย